เจอร์ราร์ดคือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก คาร์ราเกอร์ชี้ชัด ทำไมเจอร์ราร์ดถึงเหนือกว่าแลมพาร์ดและพอล สโคลส์ เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันห้า ของลิเวอร์พูล ออกมาให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกสตีเวนเจอร์ราร์ดให้เป็นกองกลางที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก เหนือคู่แข่งอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดและพอล สโคลส์ที่เล่นในตำแหน่งเดียวกัน ประเด็นดังกล่าวถูกยกขึ้นมาถกเถียงกันตั้งแต่สมัยที่ทั้งสามคนยังค้าแข้งให้กับต้นสังกัดของตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้ไม่สามารถหาข้อยุติได้ เนื่องจากแฟนบอลของลิเวอร์พูล เชลซี และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต่างก็เชื่อว่านักเตะของพวกเขานั้นคือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในลีก อย่างไรก็ตาม คาร์ราเกอร์ได้ให้เหตุผลที่สำคัญว่า เจอร์ราร์ดคือกองกลางที่ดีที่สุดและเหนือกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดและพอล สโคลส์ โดยได้กล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านทางรายการปีเตอร์เคาท์พอดแคสต์ว่า มันไม่ได้ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำ คาร์ราเกอร์กล่าว แฟนบอลคงคิดว่าผมไม่ชอบแฟรงค์แลมพาร์ดและพอล สโคลส์ แต่คุณรู้ไหมว่าประเด็นพวกนี้ถูกยกขึ้นมาพูดคุยกันเมื่อไหร่ ผมมักจะบอกว่าพวกเขาคือกองกลางที่น่าทึ่ง แต่ถ้าเทียบกันแล้ว มันไม่ได้แม้แต่จะใกล้เคียงเลย ไม่ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำ ผมจะบอกคุณว่าเหตุผลใดที่ทำให้เราต้องเลิกพูดถึงประเด็นนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยพยายามที่จะเซ็นสัญญากับสตีเวนเจอร์ราร์ดมาแล้ว รวมทั้งโชเซ่มูรินโญ่ด้วย ทั้งๆที่ตอนนั้นพวกเขามีทั้งแฟรงค์แลมพาร์ดและพอลสโคลส์อยู่ในทีมด้วยแล้วยังไงล่ะ คาร์ราเกอร์กล่าวสรุป จบข่าวนะ